พี่น้อง มาดูกันจ้าข่อยไปจ่ายตลาดได้หยังมา เดี๋ยวบะเขือเทศค่ะ บะเขือเทศสีหน่วยสี ได้มาเขือเทศได้พี่น้องเด้อเงินดิจิตอลเงิน มาเบิ่งเงินดิจิตอล ที่ทั้งคอมมูนทั้งไอ้เทศบาลเขาเจ้าให้พนักงานพี่น้อง อันเป็นบัตรกำนัลค่ะ ได้หัวสลัดสองหัว Röd rödgrön hjärtsallad ผักสลัดหัวใจค่ะ อันนี้จังว่าหัวผักผักสลัด ผักสลัดหัวใจนะพี่น้องเนาะแซ่บๆเลยพี่น้อง หัวบ่ใหญ่ค่ะ อันนี้บัดนี้เป็นอิหยังพี่น้องบัดนี้ รณรงค์รักโลกใส่ถุงรักโลก แอมแบมแบม หัวไชเท้าโอ้หัวอันแครอทพี่น้องมา แครอทสดๆจ้ะ เงินดิจิตอลได้หลายอย่างอยู่เด้อมีประโยชน์ค่ะ แต่ว่าใช้ยากอยู่เด้อสำหรับคนเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง ขนมปัง ขนมปังแข็งค่ะ ขนมปังแข็งกรอบ แข็ง แข็งสู่แขวล่ะพี่น้องอันนี้เนื้องัว จะเอามาก้อยจ้ะสิเอามาก้อย เนื้อวัวสดๆนะคะ พี่น้องเบิ่ง สดขนาดเลย แต่ในกล่องอาจสิเห็นบ่สดค่ะเขาเจ้าหั่น เป็นชิ้นใหญ่ไว้ละจ้ะ เห็นน้อง เห็นน้องน้อยน่ะนะน้องน้อยทางฟินแลนด์เพิ่นผัดพริก อยากนำเพิ่นคือเพิ่น สิเอามาผัดอยู่จ้ะผัดเนื้อน้ำมันหอยแล้วก็สิก้อย ก้อยดิบนำเด้อมื้อนี้อยากกินดิบจ้ะ บัดนี้ได้อันนี้เด้อพี่น้องเห็นว่า เงินดิจิตอลนี่ ได้ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนหั่นชิ้นแช่แข็งเดี๋ยวมันกิโลนึงเลยพี่น้องเบิ่ง มัน ถืกไฟปลาถืกไฟก็เป็นสี สีบ่ค่อยสวยแต่เพิ่นสวยเด้พี่น้อง แปดชิ้นค่ะพี่น้อง พี่น้องปลาชิ้นงามๆมาเป็นสีแบบนี้ละบัดนี้โอ้ยสีสีซีดนะ คุณ ปลาแซลมอนตัวหนึ่งอยู่เด้เงินดิจิตอล ค่ะ คุ้มอยู่นะจ๊ะ อัน pepperrot ปะนี้อุ๊บ Pepperrot คืออีหยังล่ะพี่น้อง รสชาติเพิ่นคล้ายๆไอ้อิหยังล่ะ วาซาบิค่ะ วาซาบิฝรั่งซะ Pepperrot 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 เป็น เป็นครีม ครีม fresh เอาท่าขนมปังกินจ้ะ อาหารฝรั่ง คุ้มเลยจ้า โอ้ย ขออนุญาต นั่งคดตะหมาดด้วยพี่น้องเด้อ ปวดเข่าปวดขา <laughs> พี่น้อง มากินข้าวกันค่ะข้าวง่าย ขัวไก่ถ้วยเก้าจ้าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งมื้อคืนนี่ได้พี่น้อง สิกินให้มันเหมิดจ้ะ กินให้หมด น้ำตกเนื้อน้ำตกเนื้อพี่น้อง น้ำตกเนื้อพี่น้องเทื่อแรกนั่นว่า เทื่อแรกนั่นว่าสิกินดิบ เอาหมัก หมักดีล่ะ ใจบ่ถึงพี่น้องโอ้ย หั่นหลายละเห็นดิบเนื้อดิบก็ย่านถอยดีกว่าว่าซั่น อืม แซ่บ อืม อยากกินเนื้อหรือบ่ได้แขวดีเลย แซ่บค่ะ อืมขมดีครับพี่น้อง ย่านบ่ขม ย่านบ่ขมแล้วขวดดีขวดบีงัวมาว่างไว้ ขม อำลำพอดี อืม เนื้อเหนียวพี่น้อง คั่วสุกไป อันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บจะกินอีหยังก่อน อืม กินไปกินมาเพิ่งเห็นลูกโดดพี่น้อง แกงไก่ว่าสิหนึ่งข้าวสวยได้มันว่าสิหนึ่งข้าวเจ้าล่ะพี่น้อง กินผู้เดียว อืม แข็งกระดูกไก่ก็ได้ อืม กระดูกหลายแท้ไก่ โอ้ย ดูกหลายคือบ่กล้ากินแล้วเด้อย่านเสียบแขว ก้อยเนื้อก็เหนียวบัดนี้ ใครแน่แต่กินดิบล่ะมันบ่เหนียวพี่น้อง เขาหนึ่งมื้อวานนี่ครับ สิมาเว้ากินข้าว ใกล้สิอิ่มแล้วพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิเว้าให้ฟัง เลือกเอาใบเตยออกโอ้ยข่อยก็ได้ อัน ก้อยเนื้ออันดิจิตัลพี่น้องเป็นยังไงว่า เงินดิจิเงินดิจิตัลนั่นฝรั่งก็มีเด้อแบบเป็นบัตรกำนัลเขาเจ้าให้ซื้อของกินของใส่ ข่อยก็ได้หลายอย่างเลยพี่น้องเมื่อวาน ทำงาน อยู่สวีเดนทำงาน ให้ข้อมูลทำงานให้หลวงนะคะก็สิได้บัตรกำนัล ผู้ละสี่ร้อยคน บ่ฮู้ว่าข้อมูลอื่นเขาเจ้าได้หลายปานใดแต่ว่าข้อมูลข่อยได้ผู้ละสี่ร้อยคน สี่ร้อยคนก็ สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก ได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนี่ล่ะพี่น้อง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเงินไทยนี่ค่ะ ก็ได้ ปลาแซลมอนอยู่ได้กิโลหนึ่ง แล้วก็เนื้อเครื่องโล แล้วก็ นี่หยังล่ะ นมเนย ผักสลัดแครอท หลายอย่างอยู่จ้ะ แต่ว่า บ่ถึงวิธีใส่เนาะพี่น้องเงินดิจิตัลมันก็บ่ใส่ง่ายเนาะ ฝรั่งสวีเดน ตาสีตาสาก็มีเด้อที่เพิ่นใส่บ่เป็นน่ะ คือข่อย ข่อยก็ใช้บ่เป็น ต้องให้ลูกไปเปิดแอปแล้วติดตั้ง ให้ อืม อืม เคยเห็นแต่ได้ยินแต่ว่าเงินดิจิตอลเงินดิจิตอล เพิ่ง เพิ่งเห็นนะพี่น้องเพิ่งเห็นอยู่เมืองนอกแต่ว่าของถ้าข่อย อยู่เมืองนอกเป็นบัตรกำนัลค่ะ บัตรกำนัลให้ซื้อของ ให้ซื้อของกินของใส่ แต่กี้ อืม ตาสีตาสาฝรั่งก็มีแหล้วบ่มีแต่มีทั่วโลกเนาะพี่น้องผู้ใส่เป็นผู้ใส่บ่เป็นโอ้ สร้างหาแนวเฮ็ดให้ยากขึ้นอ้อว่าซั่น ก็ฮู้อยู่ว่า ต่อไปข้างหน้า มันก็สิให้เทค พัฒนาขึ้นไป แต่ว่าก็ค่อยๆนี่แม่ล่ะ เตือนล่วงหน้านี่ไหม บ่เตือนกันล่วงหน้าเลยว่าสิให้เป็นเงินดิจิตัล อยากได้หลายนี่เอา ถามเอาหลายของขวัญ ให้ซะจัดให้ ใส่เป็นก็ใส่ ผู้ใดใส่บ่เป็นก็บ่ต้องใส่ประมาณนั้นล่ะพี่น้องค่อยว่า <laughs> ตะกี้ ทุกปี เพิ่นสิให้เงินสดเลยพี่น้อง อืม <coughs> ทุกปีเพิ่นสิให้ เป็นบัตร บัตรกำนัลแล้วไปซื้อของเอาเลย แต่ว่าอันนี้ โอ้ยให้เป็น บัตรกำนัลดิจิตัลว่าซั่น ติดตั้งแอปแล้วก็ ติดตั้งแอปเป็นผู้ใดติดตั้งแอปเป็นก็ใช้งานเป็น คนอายุหลายก็บ่ทันสมัยก็มีได้ฝรั่งก็ได้บ่ได้ทันสมัยทุกคนเนาะ คือเฮานี่ล่ะคือหมู่เฮาเจ้าขานี่ล่ะว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย นับมือสิอยู่ยากขึ้นทุกมื้อล่ะ โอ้ย เข่า แซ่บๆพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินข้าวกะแซ่บ กินข้าวก็น้ำตกเนื้อ อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อืมอืมโอ้ย หัวใจไก่ อืม อืม พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องขอบคุณ ทุกๆท่านหลายๆที่เขามารับชมให้กำลังใจ madam Noi สี ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้ง สุขสันต์ร่ำรวยปีใหม่ค่ะร่ำรวยเงินทองหมันเข่ามันนำเต็มเหล่าเด้อพี่น้อง เงินทองไหลมาเทมาจ้ะ